ใช่แพทวาดหนวดให้คือวันนั้นอะที่วาดหนวดให้อะ
Sing I
คือใช้ประชากรจำนวน3คนในการล็อกมิชา
คือตอนแรกมิชาจะไม่ยอมวาดคือ
ถูก
เออ
รู้ไหมล็อกมิชาจนกางเกงขาด
จริงคือ
กางเกงไม่ใช่กางเกงตัวเองด้วยกางเกงเพื่อน
อ๋อสลับแรงมาก
เน่ล็อกแขนมารีล็อกตัวเจลลี่ล็อกแขนอีกข้างปะ
ถูก
แล้วก็
ฉันแล้วฉันล็อก
แล้ว
ฉันล็อกอะไรฉันล็อกหัว
แพทโอ๊ย ไอ้นี่ แล้วแพทล็อกหน้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยทุกคนคือ พี่เน่ เอาหันเก้าอี้แม่แก ไม่หันไปนู่นทุกคนรู้ไหมหนุนล็อกไง
อ่ะ แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ยแต่อันนี้อะไรนะวันเกิดใครป้ายใครนะเอาป้ายพี่วาลินแกรู้ว่าฉันล็อกไง
แล้วไง
ฉันล็อกไง
โอ้ ช่วยด้วย
ฉันล็อกไง
ไม่แล้วคือฉันลุกไม่ขึ้นเก้าอี้ฉันไหลเก้าอี้ฉันไหลไปนู่นแหละตอนเนี้ย
อาจจะลงก็ลงไป
เท้าชี้ปะ เลื่อนลงหัว
จะเล่ พี่เน่หนูว่าลงไปเถอะหนูว่าลงไปเถอะ
หัวแตก หัวแตก
จะเล่
อะไร
ไม่ใช่ฉัน
แกยกหัวฉันขึ้นมากระแทกกัน
ไม่
หัวแตก
หัวแตก
โอ้ย หัวแตก โอ้ย
เราแกรู้ว่าเมื่อกี้ แกวางหัวไว้ตรงนี้
โอเค
ส้นเท้า แกวางหัวไว้ที่ส้นเท้าฉัน
จะบ้า
อ๋อเหนื่อย
โอ้ย หัวแตก
I said I've been night
มันเลือดลงหัวปวดหัว
victory, smarter baby, smarter, smarter baby, smarter. I'm not on R E R R E R R E
แป๊บนึง ขอมัดผมดีๆก่อนดิ
โอ้ย
R R E R
โอ้เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อย
R R E R E R.
อย่าพูดตามได้ปะ ตก อุ้ย
อ่ะ โอ้ยหัวแดงเลยกระแทกเก้าอี้
All you.